ช่างตีดาบคนนี้ถูกตัดแขนทั้งสองข้าง เพราะไม่อยากช่วยคนทรยศ เขาจึงได้สร้างแขนใหม่จากเหล็กร้อยกิโลขึ้นมา เพื่อกลับไปแก้แค้น The Man with the Iron Fist ก่อนจะเริ่มคลิป วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติราคา สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง โปรดีๆแบบนี้ คนรักหนังไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวี หรืออนิเมะ ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ ประวัติการดูไม่มีหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีผูกมัด ถึงจะเป็นคนไม่มีเพื่อน แล้วต้องอยู่เหงาๆคนเดียวแบบผมก็ไม่เป็นไร พอมาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ในการสมัคร ใครที่มี ไอ ดี อยู่แล้วก็สามารถย้ายเข้ามาได้เลย และพิเศษสุดๆสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่องมีดิตก็ลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาทไปเลยทุกๆสิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มขึ้นที่ประเทศจีน ในศตวรรษที่ สิบเก้า เกิดการต่อสู้ขึ้นระหว่างสองสำนักใหญ่ เรื่องได้แนะนำให้เราได้รู้จักกับช่างทำอาวุธคนหนึ่ง เขาไม่ได้อยากจะสร้างอาวุธ ให้ผู้คนไปเข่นฆ่ากันเลยสักนิด แต่เขาก็ต้องทำมัน เพื่อหาเงินไปให้กับคนรักของเขาที่ชื่อซิว ซิวเป็นหญิงขายบริการ ช่างทำอาวุธตั้งใจที่จะหาเงินมาซื้อเธอ และย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่นด้วยกัน สำนักที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ คือสำนักราชสีห์ ผู้นำสำนักที่ชื่อราชสีห์ทองคำ และผู้ช่วยของเขาราชสีห์เงินกับทองแดง ต่างเป็นที่นับถือของผู้คนในเมือง วันหนึ่ง ทั้งสามคนได้ถูกเรียกตัวไปที่ราชวัง พวกเขาได้รับมอบหมายให้ปกป้องขบวนขนทองคำที่จะผ่านมายังเมือง ราชสีห์ทองคำพร้อมที่จะปกป้องขบวนขนย้ายทองคำนั้นด้วยชีวิต แต่นั่นไม่ใช่กับราชสีห์เงินและทองแดง พวกเขาต้องการที่จะปล้นขบวนขนย้ายนั้น และนำทองทั้งหมดมาเป็นของตัวเอง ราชสีห์ทองคำถูกหักหลัง และจัดการโดยคนสองคนที่เขาไว้ใจที่สุด ขณะเดียวกัน ระหว่างที่เซนยี ซึ่งเป็นลูกชายของราชสีห์ทองคำ กำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับแฟนสาวของเขา เซนยีก็ได้รับข่าวร้ายเกี่ยวกับราชสีห์ทองคำผู้เป็นพ่อที่เพิ่งถูกจัดการ เขารีบกลับไปที่หมู่บ้านในทันที เซนยีสัญญากับคนรักว่าเขาจะรีบกลับมา หลังล้างแค้นให้กับพ่อได้สำเร็จ ราชสีห์เงินบอกกับทุกคนว่าสำนักหมาป่าเป็นคนที่จัดการกับราชสีห์ทองคำ ไม่มีใครเลยที่สงสัย ทั้งสองสำนักมีเรื่องบาดหมางกันมาอย่างยาวนาน และด้วยเหตุนั้น ราชสีห์เงินจึงถูกแต่งตั้งให้กลายมาเป็นผู้นำคนใหม่ เขาสั่งให้ทุกคนในสำนัก เขาจัดการกับคนของสำนักหมาป่าในทันที ทางด้านของสำนักหมาป่า พวกเขาเองก็ล่วงรู้ถึงความไม่ชอบมาพากลอยู่แล้ว จึงได้เตรียมพร้อมไว้ การต่อสู้ที่จะมาถึงของสองสำนักใหญ่ ทำให้ช่างทำอาวุธมีงานเข้ามามากมาย ข่าวของขบวนขนทองคำได้แพร่กระจายไปทั่ว มันได้ดึงดูดพวกคนอันตรายมากมายที่สนใจในทองคำเข้ามาในเมือง หนึ่งในนั้นคือแจ็ค แจ็คเป็นทหารนอกเครื่องแบบของราชวงศ์เจียง ที่ถูกส่งเข้ามาแฝงตัวเพื่อดูแลความเรียบร้อย เขาไปที่โรงละครและได้พบเข้ากับเจ้าของของที่นั่น แจ็คได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี บรรยากาศเริ่มแย่ลง เมื่อชายขี้เมาคนหนึ่งในร้านเริ่มโวยวายและรั้งตัวหญิงคนหนึ่งของร้านเอาไว้ ชายคนนั้นเข้าโจมตีแจ็คทันที แต่แจ็คกลับสามารถจัดการกับชายคนนั้นไปในพริบตาเดียวได้อย่างง่ายดาย ช่างทำอาวุธมาพบกับซิลที่โรงละคร เขานำเงินก้อนสุดท้าย ที่จำเป็นสำหรับการไถ่ตัวเธอออกมาจากที่นี่มาให้ อีกด้านหนึ่ง ขณะเซนยีที่กำลังเดินทางเข้าเมือง เขาก็ถูกพวกโจรที่ดักรออยู่เข้าปล้น พวกมันถูกส่งมาโดยราชสีห์เงิน เพื่อขัดขวางการกลับมาล้างแค้นของเซนยี เขาสามารถจัดการกับพวกโจรพวกนั้นไปได้โดยอาวุธที่ซ่อนอยู่ในชุดเกราะของเขา ราชสีห์เงินได้รับแจ้งถึงแผนการที่ล้มเหลว เขาดูจะไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก สิ่งที่เขาสนใจตอนนี้ คือการปล้นขบวนทองคำที่ใกล้จะมาถึงในอีกไม่กี่วัน ขบวนขนทองนั้นถูกปกป้องโดยสองนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของราชสำนัก ไหนจะแจ็คที่แฝงตัวอยู่ในเหล่าฝูงชนอีก การปล้นขบวนขนทองในครั้งนี้จึงไม่ใช่อะไรที่ง่าย ในคืนนั้นเซนยีได้รับการติดต่อจากชายสองคนจากสำนักราชสีห์ พวกเขารู้ถึงการหักหลังของราชสีห์เงิน เซนยีได้รู้แล้วว่าใครกัน คือคนที่หักหลังและจัดการพ่อของเขา อีกด้านหนึ่ง ราชสีห์เงินกับที่ปรึกษาได้มาพบกับทหารรับจ้างที่ชื่อว่าบลาส เขาถูกจ้างมาเพื่อจัดการกับเซนยี บลาสเริ่มงานของเขาในทันที เซนยีไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย ผิวของบลาสเป็นโลหะ เซนยีได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้กับบลาส เขาได้รับการช่วยเหลือจากช่างทำอาวุธที่อยู่ไกลๆ ในที่สุด ขบวนขนทองก็เดินทางมาถึงเมือง พวกเขาจะค้างคืนที่นี่ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปทางเหนือในวันถัดไป แต่แผนการกลับถูกขัดขวางโดยราชสีห์เงินและคนของเขา ราชสีห์เงินสั่งให้สองนักรบจากราชสำนัก ส่งทองทั้งหมดมาเพื่อแลกกับชีวิตของพวกเขา แน่นอนว่าสองนักรบผู้แข็งแกร่งไม่มีทางที่จะยอม พวกเขาเริ่มต่อสู้กับคนของราชสีห์เงินในทันที คนของราชสีห์เงินถูกจัดการไปได้อย่างง่ายดาย แต่นักรบทั้งสองกลับถูกลอบโจมตีระหว่างการต่อสู้โดยลูกดอกอาบยาพิษ นักรบจากราชสำนักทั้งสองถูกจัดการ ทองทั้งหมดถูกสำนักราชสีห์ขโมยไป แจ็คมาถึงแต่ก็ไม่ทันการ เขารีบรายงานเรื่องนี้ไปยังทางการ สำนักหมาป่าถูกมอบหมายให้จัดการกับสำนักราชสีห์เพื่อนำทองกลับคืนมา และถ้าพวกเขาทำไม่สำเร็จ เมืองทั้งเมืองจะถูกเผาเพื่อเป็นการลงโทษ เซนยีฟื้นขึ้นมาจากอาการบาดเจ็บ ช่างทำอาวุธบอกว่าเขาจะช่วยทำชุดให้เซนยีใหม่ หลังจากที่มันถูกบลัสทำลายไปในการต่อสู้ ช่างทำอาวุธรู้สึกผิด ที่เขาเป็นคนสร้างอาวุธที่ใช้หักหลังราชสีห์ทองคำให้กับราชสีห์เงิน ช่างทำอาวุธเลยต้องการจะชดใช้โดยการช่วยเหลือเซนยี ราชสีห์เงินได้ล่วงรู้ถึงเรื่องที่ช่างทำอาวุธแอบช่วยเหลือเซนยี เขาถูกจับตัวไปทรมาน พวกมันถามถึงที่อยู่ของเซนยี ช่างทำอาวุธไม่ยอมบอก เขาถูกตัดแขนทั้งสองข้างทิ้งเพื่อเป็นการลงโทษ แจ็คมาถึงและได้ช่วยช่างทำอาวุธเอาไว้ แจ็คช่วยรักษาแขนทั้งสองข้างให้กับช่างทำอาวุธ แจ็คถามว่าทำไมคนแบบเขาถึงมาอยู่ที่นี่ ช่างทำอาวุธกล่าวว่าเขาเคยเป็นทาสเขาได้รับอิสระจากชายแก่ผู้เป็นเจ้านายแต่ถึงจะได้รับอิสระเขาก็ยังคงถูกชายผิวขาวทำร้ายด้วยความสนุกสนานช่างทำอาวุธพยายามต่อสู้จนจัดการกับหนึ่งในชายผิวขาวคนหนึ่งไปโดยไม่ได้ตั้งใจ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องล่อนเล่จนมาอยู่ที่นี่ช่างทำอาวุธได้รับการช่วยเหลือจากพระของวัดเขาได้เรียนรู้การใช้พลังแฝงที่อยู่ภายในร่างกาย ช่างทำอาวุธรักษาตัวจนหายดี เขาได้สร้างแขนคู่ใหม่ที่สร้างขึ้นมาจากเหล็กที่หนักกว่าร้อยกิโลแขนนั้นทำให้เขาสามารถทำลายเหล็กหนาได้อย่างง่ายดายแจ็คถึงกับประทับใจในความสามารถของเขา ขณะเดียวกันเซนยีก็ได้รักษาตัวจนหายจากการดูแลของซิลเธอเล่าถึงข่าวลือเกี่ยวกับการตายของช่างทำอาวุธเซนยีเริ่มออกตามหาราชสีเงินเพื่อล้างแค้นให้พ่อต่อในทันที เซนยีได้มาพบกับแจ็คและช่างทำอาวุธทั้งสามได้ร่วมมือกันเพื่อจัดการกับราชสีเงิน อีกด้านหนึ่งราชสีเงินได้ร่วมมือกับเจ้าของโรงละครในการเก็บซ่อนทองที่ขโมยมาไว้ในห้องลับ เขาได้มอบทองที่ขโมยมา สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับเจ้าของโรงละครเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนพวกเขาต้องระวังการโจมตีของสำนักหมาป่าให้มากที่สุดทองทั้งหมดถูกนำมาเก็บไว้ในห้องลับใต้โรงละครที่เต็มไปด้วยกับดัก หลังเจ้าของโรงละครออกไป ราชสีเงินกับที่ปรึกษาก็พูดคุยกันเกี่ยวกับการหักหลังเจ้าของโรงละคร หลังทุกอย่างจบลงพวกเขาจะไม่แบ่งทองคำนั้นให้กับใครทั้งนั้นมีเด็กคนหนึ่งแอบไปได้ยินแผนนั้นเธอนำเรื่องที่ได้ยินมาบอกกับแจ็ค ฝ่ายของแจ็คได้ที่อยู่ของทองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าของโรงละครรู้อยู่แล้วว่าราชสีเงินจะต้องหักหลังเธอเจ้าของโรงละครมีแผนรับมือที่เตรียมเอาไว้อยู่แล้วเธอสั่งให้คนของเธอจัดการกับพวกสำนักราชสีห์ในตอนที่พวกมันเผลอมีเพียงบลัสที่รอดมาได้เพราะผิวหนังเป็นเหล็กบลัสจัดการกับซิลที่พยายามจะจัดการเขาช่างทำอาวุธมาถึง เขาได้เจอกับซิลที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเธอบอกรักเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจากไป เด็กหญิงได้พาเซนยีกับแจ็คผ่านทางลับเข้าไปที่ห้องเก็บทองคนของสำนักราชสีห์ผ่านมาเห็น ทั้งสองฝ่ายเข้าต่อสู้กันแจ็คเข้าต่อสู้กับที่ปรึกษาในขณะที่เซนยีเข้าต่อสู้กับราชสีห์เงิน อีกด้านหนึ่ง ช่างทำอาวุธได้เข้ามาต่อสู้ตัวต่อตัวกับบลาสเพื่อแก้แค้นให้กับคนรักเจ้าของโรงละครเข้าจัดการกับราชสีห์ทองแดงเธอจัดการเขาได้แต่ก็ถูกจัดการไปในตอนที่พยายามจะช่วยเด็ก แจ็คเข้าต่อสู้กับที่ปรึกษาอย่างดุเดือด เขาแอบใช้โซ่ผูกติดที่ปรึกษากับกงล้อเอาไว้ที่ปรึกษาค่อยๆถูกกงล้อนั้นบดทางด้านของช่างทำอาวุธทั้งสองเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดบลาสใช้ร่างสมบูรณ์ของเขาเพื่อเข้าต่อสู้ช่างทำอาวุธงัดเทคนิคสกัดจุดตายที่เขาเรียนจากพระที่ช่วยเขาไว้ออกมาใช้เขาสามารถจัดการกับบลาสและล้างแค้นให้กับคนรักได้สำเร็จส่วนเซนยีเขาได้เผชิญหน้ากับราชสีห์เงินในห้องกระจก ราชสีห์เงินใช้เล่ห์กลและวิธีสกปรกจัดการกับเซนยีแต่เขากลับไม่รู้เลยว่าลูกของราชสีห์ทองคำผู้ยิ่งใหญ่นั้นเก่งกาจแค่ไหนเซนยีล่อให้ราชสีห์เงินไปในจุดที่ต้องการเขาตัดเชือกและทำให้ตู้เก็บทองหล่นมาทับจนจัดการกับราชสีห์เงินได้สำเร็จ เมืองทั้งเมืองกำลังจะถูกเผาโชคดีที่แจ็คออกมาและแจ้งกับราชสำนักได้ทันว่าพวกเขานำทองกลับมาได้แล้วทุกอย่างจบลงอย่างสวยงามแจ็คนำขบวนขนทองขึ้นเหนือไปตามแผนการเดิมที่สำนักราชสีห์ เซนยีได้กลายมาเป็นผู้นำที่แท้จริงคนใหม่ เขาแต่งตั้งให้ช่างทำบูธกลายมาเป็นพี่น้องร่วมสาบานของเขา การต่อสู้ของสำนักราชสีห์และหมาป่าได้จบลง หมู่บ้านที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ได้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ และก่อนจะจากกัน ผมก็ขอฝาก Netflix และ คาทู จาก เอ็น เอฟ Theater ไว้ด้วยนะครับ ทุกคนสามารถเพิ่มเพื่อนตามลิงก์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลย วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ